สบายดี สบายดีเด้อ ลูกหลานเด้อ มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ฝนก็ตกแฮงแฮง หากะเซาหว่างหนึ่งนี่ได้นี่ ก็เลยสิมากินข้าว หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไล่ อันนี้ก็ทอดเนื้อแดดเดียวเด้อ ข้าวเจ้า แจ่วปลาแดก มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มา มากินข้าวนำแม่เด้อ นำยายเด้อ ลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจแม่หมอนเด้อ มา มากินข้าวแซ่บๆ อาหารลาวๆ ต้มหน่อไม้แจ่วปลาแดก หมดเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มันจังแซ่บ กินอันนี้มันจังแซ่บ แจ่วปลาแดก อยู่บ้านแม่เฮา กินข้าวเหนียวจ้ำปลาแดก มา มา แต่ก็ยังแซ่บ แต่ก็ยังนัว เพิ่นนะ ฝนตกแต่หัวแลงมื้อนี้แฮงแฮง เอ้ย แบบแม่หมอนสิถ่ายคลิปบ่ได้เลยเนาะ เสียงฝน ฝนเซาแล้วก็พาลงมาเฮ็ดคลิปกินข้าวเนาะ กินข้าวกับลาบเนื้อตั้งแต่กับนางอ้นพุ้น แม่หมอนน่ะกินข้าวสองเวลา บางมื้อก็กินเวลาเดียว ที่ว่าลาบซี้น บ่แม่นลาบซี้นดิบเด้อ ลาบสุกที่นางอ้นเฮ็ดนะ แม่หมอนบ่ได้กินดิบเด้อ เห็นเม้นมาว่าแม่หมอนกินดิบบ่วะ บ่ได้กินดิบ ลาบสุกนางอ้นเฮ็ดนะ เบิ่งคลิปนางอ้นเด้อ แต่แม่หมอนจ้องนี่มันจะคือแดงๆ นี่คือว่าลาบดิบ มันบ่แม่นเด้อ สุก แม่หมอนบ่กินดิบ ถ้าไอ้น้อยก็บ่กินดิบ ลาบเนื้อสุกที่นางอ้นเฮ็ดค่ะ ไปเบิ่งคลิปเฮ็ดของนางอ้นเด้อ คลิปเฮ็ดคลิปนางอ้น คลิปกินนะคลิปแม่ แจ่วปลาแดกกับแจ่วกะปิเนี่ยก็แซ่บไปคนละแบบนะ แจ่วกะปิก็แซ่บไปแบบหนึ่ง แจ่วปลาแดกก็แซ่บไปแบบหนึ่ง ตำหอมบัวหอมป้อม ใส่กับพริกป่นนวลใส่กันแป้งนัวใส่ ตักตอนปลาแดกน้อยๆใส่ตำนวลใส่กันแซ่บ ทอดจนกรอบเนี่ยก็ได้
โอ้โห
กินข้าวบ้าง
บายกับ ม่วงกวนจะเบิดเลย
ฮะ
บายก็ม่วงกวนเจ้าได้ว่าเจ้ากินแล้วแหละ พันบายก็ม่วงกวนเบิดเลยพันไงจริง
จะกินข้าวกับหมองกวน
เออเหลือแต่กระปุกปั่นเบิดเลย
เออ ข้าเจ้าบ่มากับบ่เบิด ไม่ไปกินข้อยก็บ่ได้กินนะ
เนาะกินแล้วเจ้าบ่ได้กินข้าว
ข้อยก็บ่ค่อยได้กินนะ
บ่ต้องอ้าอยู่เขาไปนั่งกินข้าวเฉย
น้ำฝนตกเขาก็บ่เฮ็ดแล้ว
กินว่าเพิ่นบ่ลงมากินข้าว
ฝนเช้า <laughs> ฝนเช้าก็พาลงมาเฮ็ดกินหิวข้าวอยู่ ถ่ายฝนเช้า
ทั้งคนข้าวทั้งขาห้องด้วย
ผ้าห้องตึงๆผ้าแตกเป็นตาย้าน
มาถ้วยหนึ่งเนาะบ่เต็มถ้วยหนึ่งเนาะ
เออข้าวยังหลาย
เออเพิ่นกินข้าวกินแรงเบิด นิดหน่อยนึงมาโลดถ้วยหนึ่ง
มาถ้วยหนึ่ง มาโลด
ไว้กับคำควรที่เขาจะปั่น
อิ่มแล้ว นึ่งข้าวฮ้อนๆนะ บายแซ่บนะ
เออ แซ่บอยู่แต่ว่า
มะม่วงกวนน่ะ
แซ่บ เป็นหัวว่าเสือพวกเป็น ไปเถอะ ตกกระเบา เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกไปจังมาเถอะ
นอนหงายปะง่าง อย่าให้หยอกเพิ่นเด้อ
มา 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 เมื่อย
อย่าให้หยอกเพิ่นเด้อ หงายปะง่าง ข้าวโกโก้ เอ้ย คือเห็นนะ
เกลือแล้ว
เกลือเลยเด้
เอาทูยังตัวหนึ่งเขาเป็นไป
จุกกระดุย จุกกระดุย
ไปนั่งอยู่ต้องไปทูไว้มาบ่วะ
ต้มไปโลด ต้มไปทูไว้ให้มันโลด คนไทยยังน่ะ มื้ออื่นก็บ่ได้ต้ม ต้มไปเกลือมื้อเช้า เออ ผ้าเหลือง หม้ออยู่นอกพุ้น อยู่โต๊ะอยู่นอก คืองุ้มไปอยู่พุ้น นางงุ้มไปอยู่โต๊ะโลดหม้อนี่ บ่ต้องเข้ามาหอยในดอกหม้ออะไรนะ ข้าวเจ้าแล้วก็ปั้นได้เลย แม่หมอนหุงข้าวปั้นได้
โอ้ย พบกับหลักฐานเราเยอะตรงไหน หลักพบเขาก็
มันได้สองอัน สองอัน 79,000 กีบ โคมค่ะ พอสั่งมาได้อีก 3-4 มื้อฮอด มันบอก 2-3 มื้อฮอด มันบอก มื้ออื่นตอนค่ำๆ มันส่งบิลมาให้
โอ้ย
สั่งโคมออนไลน์พี่น้อง ให้เขาน้อยเพิ่นไปก้านกลางคืน
กระแตนกัน
ก้านตั๊กแตน ก้านกบ ก้านเขียด ฝนตกฟ้าลง
นึกว่าเจ้าบ่กินข้าว พระตะมุงมงกวน
กินแล้ว ข้อยกินข้าวกับลาบแต่เช้า
ฝนแท้ฝนว่า ทั้งฝนทั้งลม ฟ้าฮ้องตุ้มตับตุ้มตับ น้ำเต็มเลยเด้ น้ำขึ้นมา จะอาบน้ำไป
อาบแล้ว มาไปกินข้าวได้บ่ อาบน้ำเรียบร้อย จะกินข้าว
ฮะ โอ้ย
บักไร อย่าเห่า โกโก้ มันยกกินเนาะ สำบาย จืดคักๆ หน่อไม้นี่ก็แล้ว มันหวาน จะต้มจืดคักเลย 320,000 กีบ 40 บาท มาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานเอ้ย โอเค บาย